สวัสดีเจ้า ส้มโอ somoพี ต้นฉบับเพลงแจ๊ะแมะเจ้า แจ๊ะแมะแปลว่าอะไร ในภาษาเหนือ แปลว่าเปียกเฉอะแฉะ แต่ว่าเห็นหลายๆคอมเมนต์บอกว่าภาษาใต้แปลว่าสกปรกใช่ไหมคะ เป็นคนเหนือจังหวัดเจียงใหม่เจ้า ฟังสำเนียงก็คือฮู้เลยบ่เหมือนจังหวัดอื่น ก่อนหน้านี้ส้มโอมีเพลงที่เป็นไวรัลน่าจะในภาคเหนือค่ะ ชื่อเพลงว่าหาหอน หอนแต่หอนว่าหอนหาห้าปะล่ำเปลือ เพลงนี้ส้มโอก็ได้คนใช้แผ่น ห้าหมื่น กว่า ก็ถือว่าตกใจประมาณหนึ่งแล้วเราก็แฮปปี้ เพราะปกติเนี่ยเราไม่ได้เขียนเพลงเป็นแนวโจ๊ะ ไม่ได้เขียนเพลงภาษาเหนือจ๋าขนาดนี้ ช่วงนั้นมันมันอากาศร้อนมาก คือเราออกไปตากผ้าแล้วมันฮ้อนแต่ฮ้อนว่า แล้วมันเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกับช่วงสงกรานต์นะคะ สงกรานต์มันก็จะแบบเป็นเพลงแนวโจ๊ะๆเนาะ เราก็เลยแบบลองโจ๊ะไหม เอ้าติดเฉย เวิร์ก ก่อนหน้านี้มันมีเพลงคาถามหาเฮงที่เป็นบทสวดนะคะ ขอให้เป็นวันดีว่ามีจกมีใจมีกระเหลืองดีใจเงี้ยเลยมาเทมา ก็ติดคนก็ใช้แผ่นอยู่บ้าง คนไทยเราพุทธศาสนิกชนส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ ก็เป็นสายมูอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เอาแผ่นเราไปใช้ แต่หลายๆคนก็จะมีคำอธิษฐานที่แตกต่างกันไป แต่เรารู้สึกว่าสักบทไหม เอาให้แบบปังๆ ให้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาฟังแล้วแบบครบจบดูเรื่อง จริงๆหลังจากนั้นก็บอกว่าปล่อยเพลงมาเรื่อยๆนะคะ มันไม่ดัง คนก็จะมองว่าแบบเขียนแต่เป็นเพลงฤดูกาลไม่ จริงๆแจมแมะเนี่ยคือปล่อยมารอบนึงแล้ว เวอร์ชันก่อนหน้า original น่ะเป็นฮิปฮอป medium ด้วยซ้ำ แต่ว่ายอดวิว สองหมื่น แล้วไม่มีท่าเต้น ไม่ปังเท่าไหร่ แต่เรารู้สึกว่าเนื้อมันขายได้อะ ฝนตกไปไหนก็ตกที่ไหนก็ตก มันแจ๊ะแมะ มันต้องทำยังไงให้คนฟังเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งก็เลยลองเอาฮาฮอนมาปรับใช้ค่ะว่าแบบหรือเขาชอบฟังเพลงโจ๊ะๆแบบมันดูสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเปลี่ยน beat รื้อเลย เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเพลงแจ๊ะแมะมันถึงสั้น เพราะก่อนหน้านี้มันยาวกว่านี้ เพลงเนี้ยเราทำออกมาเล่นๆให้มันแบบเออลองปล่อยดูในช่วงหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณกู้คนนักๆนะเจ้าตี้มาใจเพลงใจแผ่นแจ๊ะแมะไปห้องไปเต้นกันก็ขอให้มีความสุขสนุกสนานแล้วก็ฝากตามเพลงอื่นๆนะเจ้าแล้วก็ขอฝากช่อง somo somoพีไว้ตัวจะได้ก็อย่าลืมมากดติดตามกันด้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้า
ฝนตกไปไหนก็ตก ตี้ไหนก็ตกมันแจ๊ะแมะ ฟ้าก็แมบ